น อ้าว เราอยู่ใน Nether นี่
ต้องมีความหวัง
โอ้ย เกือบไม่รอด
ยังมีแสงแห่งรุ่งเช้าเสมอ
โอเค เหมือนจะไม่มีอะไรอัปเดตใหม่เลยนะ งั้นเรากลับจากเกือบตกลาวา ไปกลับจาก Nether กัน ทำไมมัน lag จังวะ กลับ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 โอเคกลับมาแล้ว ไม่มีอะไรเหมือนเดิม โอเค มันไม่มีอะไรใหม่เลย โอเค มา ขอเอ้ย กลางคืนแล้วนี่ คงไม่มีซอมบี้มาหรอกไม่มีหรอก โอเค เฮ้ย ลงไปฆ่าปลาหน่อยดีกว่า หิวมากแล้ว เออช่างมัน ตีไป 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 ไหนลองว่ายน้ำดูดิ โอ้โหว่ายโคตรช้าเลย ขึ้นไป โอเคว่ายได้ละ มันอ๋อ มันแค่ภูเขา โอเค โอเค โอเคไปะว่ายน้ำกลับไปกันอึบ อึบอึบโอเค กลับมาละ มาถางอันนี้กัน ปั๊บ โอเค ได้บล็อกหญ้ามาละ เราจะ ขุดถ้ำดีกว่า
เร็วๆนี้น่าจะสบายขึ้น
โอเค ทำ ทำ โอเค ขุดดินต่อ เออ โอเค ขุดตรงนี้ด้วยดีกว่า ปั๊บปั๊บปั๊บ มาขุดดินต่อ อืม ทำไมมันไม่มีอะไรเลยเนี่ย อ่า มีหิน อ่าฮะ มาขุดหิน ขุดหิน โอเค ได้หินมาละ ขุดดินก่อน โอเค ขุดหิน ปั๊บ ปั๊บ มันมีอะไรแถวนี้ไหม โอ้ สภาพ ไม่น่ามีเนาะ อย่างน้อยก็สร้างบ้านได้ โอเค ครับโต๊ะครับ จิ๊บจิ๊บโต๊ะครับมาแล้ว เอาโต๊ะครับมาเลย นี่ไงโต๊ะครับ จากนั้นเตาเผา ขอครับก่อน อ่า ได้เตาเผามาแล้ว โอเค วางเลย โต๊ะครับ เตาเผา เราเอา ปลา ปั๊บ ปลา ปั๊บ แล้วก็ เอาปลาโยน โยนปลา โยนเนื้อ โยนเนื้อ โอเค จากนั้นเรามีถ่าน โอเค จากนั้นเราโยน ถ่านเข้าไป ปั๊บ ปึ๊บ โอเค เหมือนมันจะสุกแล้วนะ item drop มาให้เลย เออแต่เรากินไม่ได้หรอก อาหารยังไม่ลด ตอนแรกบอกว่าหิวแล้วช่างมัน อืม craft อะไรดี ขอดูสุด craft หน่อย อืม ไหนลอง craft blaze rod สิ ทำไมไม่ครับท่านปรุงยาวะ ช่างมัน
จริงๆนะกินคนเดียว กินกับคนที่เรารัก
เรียบร้อยได้แท่นปรุงยามาแล้ว <laughs> มาวางไว้ตรงนี้เลย แปะ แท่นปรุงยา ขอดูยาหน่อย เฮ้ย ได้ยามาแล้วกินกัน อืม รสชาติ
พี่ก้าวหมดเวลาแล้วนะ
แต่ไม่เป็นไร โอเค ขึ้นมาทดสอบยากัน เหมือนมันจะทำให้เราเออ วิ่งเร็วขึ้นเนาะ อู้เร็วมาก อู้เร็วมากอู้แล้วก็กระโดดสูงมากดูดิ
โอ้ยพี่ก้าวเล่นเกมหน่อย
อู้กระโดดสูงมาก กระโดดสูงมาก กระโดดสูง โอเค เออขุดไวด้วยใช่ไหมเจ๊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 โอ้โหขุดไวมากคุณผู้ชม ขุดไวมาก
เล่นเกม
สมแล้ว โอเค
เล่นเกม
งั้นเราจบคลิปตรงนี้เลยละกัน
พี่ก้าว